ผู้ป่วยมะเร็งนะคะที่ได้รับการทำเคมีบำบัดหรือการทำฉายแสงเนี่ย หลายท่านเลยนะคะมักจะเผชิญกับปัญหาแผลในปากที่ทำให้เจ็บปวดเจ็บแสบนะคะ ในบางครั้งเนี่ย อาจจะไม่ถึงกับเป็นแผลแต่มีภาวะแสบร้อนในปากนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งบริเวณช่องปากและลำคอมักจะเจอปัญหาเรื่องของการแสบแผลในปากหรือว่าภาวะที่เรียกว่า mucositis ก็คือเยื่อบุช่องปากอักเสบได้ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้มีทางออกมีทางแนะนำมานำเสนอค่ะ PVP Gel เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยผู้ป่วยมะเร็งที่กำลังทำเคมีบำบัดหรือรังสีรักษาแล้วทำให้เกิดแผลในบริเวณช่องปากที่เรียกว่าเป็น mucositis นะคะ mucositis เนี่ยจะต่างจากแผลร้อนในตรงที่มีความรุนแรงมากกว่าค่ะ จะเป็นแผลกว้างและแผลลึกนะคะแล้วในบางครั้งเนี่ยมักจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยปฏิเสธที่จะล้างปากบ้วนปากหรือแปรงฟันแล้วก็อาจจะทำให้เกิด ผลแทรกซ้อนอื่นก็คือการติดเชื้อราในบริเวณช่องปากเพิ่มขึ้นหรือเป็นลิ้นเป็นฝ้าขาวเกิดขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะแผลในปากที่เกิดจาก mucositis เนี่ยนอกจากจะทำให้อาจจะเกิดปัญหาเรื่องแผลเรื่องภาวะแทรกซ้อนของการติดเชื้อราในบริเวณช่องปากแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหามากก็คือส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารการดื่มน้ำหรือการพูดก็จะทำได้ยากขึ้นลำบากขึ้นนะคะบางท่านเนี่ย กลืนน้ำลายยังไม่ได้เลยนะคะเจ็บมากแล้วก็ทุกข์ทรมานมากแล้วเมื่อเราแผลในปากเกิดขึ้นนะคะก็ย่อมจะส่งผลต่อเรื่องของภาวะโภชนาการอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือแบบว่า เราเจ็บปากมากเรากินข้าวไม่ไม่ได้เลยนะคะก็จะสูญเสียน้ำหนักออกไปนะคะ ร่างกายซูบผอมนะคะ พอครั้งหน้าไปรับยาใหม่อาจจะค่าเลือดอาจจะไม่ผ่านเพราะว่าสุขภาพทรุดโทรมมากนะคะเนื่องจากว่าเรายังไม่สามารถที่จะกินอาหารหรือดื่มน้ำเพื่อที่จะสร้าง ให้ร่างกายกลับมาฟื้นตัวได้นะคะ แล้ว PVP Gel ช่วยได้ยังไงคะ PVP Gel เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยได้จริงๆนะคะโดยผลิตภัณฑ์เนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบน้ำบริสุทธิ์นะคะและมีโพลิเมอร์ที่ละลายอยู่ในน้ำเมื่อเราอมและกลั้ว PVP Gel อยู่ในช่องปากมันจะสร้างเป็นฟิล์มบางๆค่ะเคลือบบริเวณที่อยู่ในช่องปากและลำคอดังนั้นเนี่ยฟิล์มนี้ก็จะเป็นตัว ปกป้องแผลในปากเห็นผลทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะมีกลิ่นลิ้นจี่กลิ่นหอมนะคะวิธีใช้เพียงแค่อม และกลั้วในปาก สามถึงห้า นาทีก่อนที่จะกลืนหรือบ้วนทิ้งขึ้นอยู่กับตำแหน่งของแผลถ้าตำแหน่งของแผลอยู่บริเวณต้นต้นต้นหมายความว่าการกลั้วหรือการ อมเนี่ยมันสามารถที่จะเคลือบแผลได้ครบถ้วนไม่จำเป็นต้องกลืน แต่บางครั้งค่ะมีแผลลึกอยู่ในบริเวณลำคอ แสบร้อนมากๆเลยกลืนอาหารไม่ได้เลย การกลืนเข้าไปมันก็จะช่วยทำให้สามารถที่จะสร้างฟิล์มเคลือบได้ ผลิตภัณฑ์นี้ก็ขับออกทางอุจจาระนะคะ ในรูปแบบที่ไม่เปลี่ยนแปลงดังนั้นเนี่ยมีความปลอดภัย แล้วก็ไม่รบกวนกับยาที่คุณหมอให้ในเรื่องของการทำเคมีบำบัดหรือรังสีรักษาหรือยารักษามะเร็งอื่นๆทุกชนิดนะคะ มีคุณสมบัติที่ปลอดภัย สามารถที่จะกินได้กลืนได้ และนอกจากนี้นะคะ ยังสามารถที่จะช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ คุณคะการดูแลสุขภาพ คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งมีความสำคัญมากนะคะ ไม่แต่เพียงเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งเท่านั้น แต่ยังสามารถดูแลผู้ที่ดูแลผู้ป่วยมะเร็งได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เศร้ามากเลยนะคะ ถ้าเราต้องดูแลญาติพี่น้องที่รักของเราที่กำลังป่วยเป็นมะเร็ง และท่านกำลังผ่านกระบวนการรักษา ไม่ว่าจะทำเคมีบำบัดหรือรังสีรักษา แล้วเจอผลข้างเคียงของการให้ยาแบบนี้ ซึ่งผลข้างเคียงที่น่าจะเป็นปัญหาพบมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของการมีแผลในปาก เพราะมันเจ็บแสบทรมานมากเลยนะคะ กินก็ไม่ได้ แล้วก็แสบร้องโอดโอยอยู่ตลอดเวลา ส่งผลในทางลบต่อสุขภาพจิตของผู้ป่วยค่ะนะคะทำให้ผู้ป่วยบางท่านท้อแท้ ไม่อยากที่จะรับการรักษาต่อนะคะ อยากที่จะยอมแพ้ต่อการรักษา หรือบางท่านนะคะ ทานอะไรไม่ได้เลยค่ะ ร้องโอดโอยนะคะ ซึ่งเป็นที่น่าเศร้าโศก แล้วก็น่าหดหู่สำหรับตัวผู้ป่วยเอง แล้วก็ผู้ดูแลใกล้ชิด เห็นไหมคะ การทำให้เราทานอาหารทางปากได้ มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อย่างที่ไม่ไม่ทราบว่าจะใช้คำว่าอะไรนะคะ อยากจะเติมพลังให้กับผู้ป่วยที่กำลังมีแผลในปากอยู่แบบนี้ PVP Gel ถูกสร้างมาเพื่อที่จะช่วยคุณให้หายจากภาวะ mucositis หรืออย่างน้อยทำให้คุณบรรเทาทุเลาทำให้คุณกลับมากินได้ทำให้คุณกลับมาพูดได้ทำให้คุณกลับมาดื่มน้ำกลืนน้ำลายได้ทำให้คุณมีกำลังใจที่จะต่อสู้และฝ่าฟันไปจนกว่าจะถึงจุดเส้นชัยของการรักษามะเร็งนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อคุณมีแผลในปากที่เกิดจากภาวะการให้เคมีบำบัดหรือรังสีรักษาซึ่งเป็นผลข้างเคียงของการให้ยาดังทั้งสองแบบแล้ว PVP Gel ถูกสร้างมาเพื่อช่วยคุณนะคะ